วิเคราะห์บอลกับเฮงบอลเต็งวันนี้นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้ครับก็มีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะ 5 ลีกดังจากทางฝั่งยุโรปนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับเฮงคัดมาทั้งหมด 7 คู่ครับ 7 คู่ครับ เป็นตัว VIP 2 คู่ครับ แล้วก็ตัวฟรี 5 คู่นะครับ คัดเฉพาะตัวเด็ดๆแต่ละลีกสำหรับ 5 ลีกดังทางฝั่งยุโรปมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ ในคู่แรกครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างลีดด์ ยูไนเต็ดพบกับเชลซีครับ ตัวนี้เป็นทรรศนะตัว VIP 4 ดาวนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ในไลน์ @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ถัดมาครับคู่ดึกสุดครับ คู่ระหว่างนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดครับ พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคิกออฟเวลา4ทุ่มครึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในคลิปนะครับ ถัดมาครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเฮงเลือกคู่ระหว่างโบคุ่มครับ ต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกนะครับคิกออฟเวลา4ทุ่ม30 นาทีครับ ต่อกันที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับ สำหรับกันโชซีรีอาอิตาลีเฮงเลือกคู่ระหว่างอตาลันต้าครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เอซี มิลานนะครับคู่นี้คิงออฟเวลาตี 1:45 นาทีครับ ถัดมาครับในศึกลาลิก้าสเปนครับเฮงเลือกคู่ระหว่างแอตเลติโก้ มาดริดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับคิงออฟเวลา เที่ยงคืน 30 นาทีครับและอีกคู่หนึ่งครับในศึกลาลิก้าสเปนครับ ทรรศนะตัวนี้เป็นตัว VIP 5 ดาวเลยนะครับ คู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดครับ ต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาคิงออฟเวลาตี 3ตรงครับ และคู่สุดท้ายท้ายสุดครับ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับเฮงเลือกมา 1 คู่ครับ คู่ระหว่างริวครับ ต้องเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับคิงออฟเวลาตี 1:45 นาทีนะครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคู่วันนี้จะเป็นยังไงเชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อ ในคลิปวิดีโอ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคิกออฟเวลา2ทุ่มตรงครับคู่ระหว่างลีดด์ ยูไนเต็ดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เชลซีนะครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเชลซีครับต่ออยู่ 1 ลูกนะครับ ตอนนี้ลีดอยู่อันดับ 6 เชลซีอยู่อันดับ 7 นะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับไปติดตามกันต่อได้ที่ไลน์ @เฮง789นะครับตัวนี้เป็นตัวทรรศนะ VIP 4 ดาวนะครับ ก็แอดไลน์เข้ามาพูด ถัดมาครับวิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ของเฮงครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งแมนซิตี้ครับต่ออยู่ ลูกครึ่งเลยนะครับ มาดูตารางคะแนนตอนนี้ครับเพิ่งแข่งมา 2 นัดครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 5 ของตารางมีอยู่ 4 แต้มครับ พวกเขาชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดครับได้ 2 ประตูและยังไม่เสียสักประตูเลยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลครับ ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับ 1 ของตารางนะครับแข่งมาแล้ว 2 นัดครับเก็บชัยได้ทั้ง 2 นัดนะครับทั้งเกมล่าเกมเหย้าและเกมเยือนครับมีอยู่ 6 แต้มนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดที่พบกันมาของคู่นี้ครับก็เป็นทางฝั่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เก็บชัยได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเลยนะครับ 6 นัดหลังสุดก็ นิวคาสเซิลก็ไม่สามารถทำอะไรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับอัตราชนะอยู่ที่ 0% ครับแต่กินราคา 50% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% นะครับ ขยับมาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นของนิวคาสเซิลกันก่อนเลย 6 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลในทุกรายการนะครับชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 นัดครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งไปยันเสมอไบรตันมาได้ครับด้วยสกอร์0-0นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% นะครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับเก็บชัยไปได้ 5 และแพ้ 1 นัดเท่านั้น นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อลิเวอร์พูลครับในศึกฟุตบอลถ้วยครับ แพ้นัดนั้นแพ้ 3-1 นะครับ ก็เฉยๆครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้ ใส่ใจอะไรมากกับนัดนั้นนะครับ นัดล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ เปิดรังครับถล่มบอร์นมัธออกไปเลยครับ4-0เลยทีเดียวครับอัตราชนะของแมนซิตี้อยู่ที่ 83.3% ครับ ชนะราคา 50% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 50% เช่นเดียวกันนะครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ นิวคาสเซิลได้7เสีย4ผลต่างประตู 3 ลูกครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับได้10เสีย4ผลต่างประตู 6 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเอเชียนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาลูกครึ่งครับ ทางฝั่งของ นิวคาสเซิลครับกินราคา3นัดเสีย2นัดครับส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกินราคา1นัดเสีย4นัดเลยทีเดียวครับสำหรับราคานี้นะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่3ลูกครับนิวคาสเซิล สูง2นัดต่ำ3นัดครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้สูง2นัดต่ำ3นัดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับเฮงก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวผู้เล่น ชุดเดียวกับนัดที่แล้วนะครับนิวคาสเซิลวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ 3 ประสานแนวรุกก็จะมี วิลสันครับ แม็กซิแมงครับแล้วก็อเมรอนนะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับก็มีมาเรสครับมีฮาแลนด์มีโฟเดนนะครับสำหรับ 3 ประสานแนวรุก ก็แมนซิตี้ก็น่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-3-3 ครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงก็ยังมองว่าผู้มาเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขา ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับสำหรับ 3 ประสานแนวรุกของพวกเขายิงได้ตลอดครับนัดที่แล้วกองกลางก็ยิงได้ด้วย โดยเฉพาะเควินเดบอยครับผู้เล่นตัวเด่นกองกลางครับของพวกเขาครับก็เด็ดจริงๆครับ ก็ในส่วนของคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับ เฮงขอวิเคราะห์ไปที่บอลต่ออย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคาดว่าน่าจะมาเอาชนะนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดได้อย่างสบายๆครับ ก็น่าจะประมาณ2-0หรือว่า3-1เลยนะครับแต่เฮงมาว่าน่าจะ3-1ครับน่าจะสกอร์สูงด้วยครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยิงถล่มทลายเลยทีเดียวครับ วิเคราะห์ไปที่ ขยับกันมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ของเฮงวันนี้นะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 30 นาทีครับ เฮงเลือกคู่ระหว่างโบคุ่มครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิคครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทั้งฝั่งบาเยิร์นมิวนิคครับต่ออยู่ 2 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับโบคุ่มแข่งมาแล้ว 2 นัดยังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ทั้ง 2 นัดครับได้ 3 ประตูเสีย 5 ประตูครับตอนนี้อยู่อันดับ 17 ของตารางนะครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 2 ของตารางมีอยู่ 6 แต้มครับได้ 8 ประตูเสีย 1 ประตูครับ ชนะทั้ง 2 นัดเลยนะครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนครับ ขยับมาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมาครับ ก็ทางฝั่งโบคุ่มครับเก็บชัยเหนือบาเยิร์นมิวนิกได้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนัดล่าสุดครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับโบคุ่มครับ คว้าชัยเหนือบาเยิร์นได้ด้วยสกอร์4-2เลยทีเดียวนะครับ ส่วนที่เหลือ 6-5 นัดหลังสุดครับก็แพ้หมดเลยครับอัตราชนะอยู่ที่ 16.6% ครับชนะราคา 50% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 50% นะครับ ขยับมาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างโบคุ่มกันก่อนเลย โบคุ่ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการครับเก็บชัยได้ 3 นัดไม่เสมอใครเลยและแพ้ 3 นัดนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 50% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 3.33% ครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับ6นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ4เสมอ1แพ้1ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 66.6% ครับชนะราคา 50% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 66.67% นะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดรังเอาชนะวอล์ฟบวกมาได้ครับด้วยสกอร์2-0ครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับโบคุมได้13เสีย11ผลต่างประตู2ลูกครับส่วนบาเยิร์นครับได้19เสีย7ผลต่างประตู12ลูกเลยครับ ราคาแฮนดิแคปคู่นี้ครับเปิดมาที่2ลูกครับสำหรับโบคุมราคานี้พวกเขามีแค่4นัดเท่านั้นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เจอกับบาเยิร์นนี่แหละครับ ก็กินราคา1นัดครับเจ้า1นัดแล้วก็เจ๊ง2นัดครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับราคานี้พวกเขาเปิดมา5นัดนะครับจาก5นัดหลังสุดครับ กินราคา2นัดเสีย3นัดครับ สูงต่ำคู่นี้โบคุมครับเปิดมา2นัดเท่านั้นครับนัดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกและก็ทินเจียไทเกอร์นะครับ ก็สูง1นัดต่ำ1นัดครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับราคา3ลูกครึ่งควบ4ครับก็สูง3นัดต่ำ2นัดนะครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งโบคุมน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ2คงคู่ล่าตะข่ายวันนี้จะเป็นฮอปมันครับ กับ เอสซาโนนะครับ ส่วนทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ครับ จะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ หน้าเป้าของพวกเขาก็เป็น ซาดิโอมาเน่ครับ3ประสานแดนกลางครับก็มีโคมานมุลเลอร์แล้วก็ซาเน่นะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ พวกเขามี แดนกลางที่ดีครับมีกองหน้าที่จบสกอร์ได้คมครับอย่างซาดิโอมาเน่ครับ ส่วนฝั่งโบคุมครับถึงแม้จะมาในระบบ 4-4-2 แพ็กเกมรับรอสวนกลับก็ไม่น่าจะต้านทานบาเยิร์นมิวนิกไหวอย่างแน่นอนครับราคาเปิดมา2ลูกแบบนี้ครับเฮงมองว่า2ลูกสำหรับบาเยิร์นมีแน่นอนครับรอลุ้นเม็ดที่3เพื่อกินราคาเท่านั้นครับไม่เจ้าก็จะหยานะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับสำหรับคู่ที่3ของเฮงวันนี้ครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่าง โบคุมพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับเฮงวิเคราะห์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับแถม วิเคราะห์บอลคู่ที่4ของเฮงวันนี้ครับในศึก กันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับคิกออฟเวลา 01:45 น.ครับ เฮงเลือกคู่ระหว่างอาตาลันต้าครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของ เอซี มิลานครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาเสมอครับผมบอล3หน้าครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับอาตาลันต้าอยู่อันดับ4ของตารางมีอยู่3แต้มครับ ก็ เกมแรกครับเกมเยือนของพวกเขาครับก็ไปเก็บชัยมาได้ครับได้2ประตูยังไม่เสียสักประตูเลยนะครับสำหรับอาตาลันต้าครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับไม่ใช่ครับเอซีมิลานครับ เอซีมิลานครับตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางนะครับ เกมแรกครับเล่นในรังของตัวเองครับก็เก็บชัยมาได้ครับได้4ประตูเสีย2ประตูนะครับ ขยับมาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ อตาลันต้าพบกับ เอซี มิลานครับ 6 นัดหลังสุดก็เก็บชัยได้ 2 นัดเสมอ 1 และแพ้ 3 นัดนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 33.3% ครับชนะราคา 33.33% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 33.33% นะครับ มาดูในส่วนของฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่างอาตาลันต้ากันก่อนเลยครับ อาตาลันต้า 6 นัดหลังสุดครับชนะ 2 ไม่เสมอใครเลยและแพ้ถึง 4 นัดเลยทีเดียวนะครับ นัดล่าสุดก็ เก็บชัยเหนือซามโดเรียมาได้ครับนัดเปิดฤดูกาลครับเก็บชัยมาได้ด้วยสกอร์2-0นะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 33.33% ครับชนะราคา 20% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% ครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอซี มิลานนะครับ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการนะครับเก็บชัยได้ถึง 5 นัดเลยทีเดียว ไม่เสมอใครเลยครับและแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นครับก็คือ นัดที่ ไปเยือนซาเลโกเซกทีครับในฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับเมื่อเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้ไป3-2นะครับ แต่อัตราชนะอยู่ที่ 83.3% ครับชนะราคา 83.33% และอัตราเก็บสูงอยู่ที่ 83.33% ครับก็ถือว่ากินราคาอยู่นะครับสำหรับ เอซี มิลานครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับอาตาลันต้าได้7เสีย4ผลต่างประตู 3 ลูกครับส่วน เอซี มิลานครับได้19เสีย6ผลต่างประตู 13 ลูกครับ มาดูในส่วนของ ราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาเสมออยู่ฝั่งไหนก็ได้แบบนี้ครับอาตาลันต้ากินราคา ไม่กินราคาเลยครับเจ้า2นัดเจ๊ง3นัดครับส่วน เอซี มิลานครับดีกว่าหน่อยครับกินราคา2นัดเจ้า1นัดเจ๊ง2นัดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับอาตาลันต้า สูง4นัดต่ำ1นัดครับส่วน เอซี มิลานก็เช่นเดียวกันครับสูง4นัดต่ำ1นัดนะครับ ขยับมาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นครับ รายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งอาตาลันต้าก็น่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับ2ประสานแนวรุกก็จะเป็นมูริอัลครับกับซาปาต้านะครับ ก็กองกลางแนวรุกก็เป็นปาราสิตนะครับ ส่วน เอซี มิลานวันนี้ครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าจะเป็นเรบิกครับ3ประสานแดนกลางจะเป็นดีอาร์สครับเป็นเรอัลครับแล้วก็เป็น เมสเซสนะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับราคาเปิดมาเสมอแบบนี้เฮงยังมองว่าผู้มาเยือนอย่าง เอซี มิลานครับ ด้วยชื่อชั้นที่พวกเขาดูดีกว่านะครับ พวกเขาน่าจะเก็บชัยเหนืออาตาลันต้าไปได้ครับเสมอไม่เสียหายครับราคาเปิดมาเสมอนี้อยู่ฝั่งไหนก็ได้แต่เฮง มั่นใจว่า เอซี มิลานครับพวกเขามีที่เด็ดที่ขาดจากกองหน้าตัวเป้าของพวกเขาอย่างเรบิกยูนะครับก็น่าจะคว้าชัยเหนืออาตาลันต้าไปได้ครับสำหรับคู่ที่ 4 ของเฮงวันนี้ครับในศึกกันโชซีรีอาอิตาลีครับเฮงขอวิเคราะห์ไปที่ ผู้มาเยือนอย่าง เอซี มิลานครับเก็บชัยเหนือ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 5 ของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขยับมาที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีครับคู่ระหว่างแอตเลติโก้ มาดริดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งแอตมาดริดครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับเพิ่งเปิดมาแค่1นัดเท่านั้นครับ นัดแรกครับของแอตเลติโก้ มาดริดเล่นนอกบ้านครับก็เก็บชัยมาได้ครับก็ตอนนี้อยู่อันดับ 7 ของตารางครับได้ 3 ประตูครับยังไม่เสียสักประตูเลยนะครับ ส่วนฝั่งบียาร์เรอัลครับก็เช่นเดียวกันครับ ก็นัดแรกครับก็เก็บชัยมาได้ครับได้ 3 ประตูยังไม่เสียสักประตูครับอยู่อันดับ 6 ของตารางครับ ขยับมาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ 6 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับทั้งฝั่งแอตเลติโก้ มาดริดเก็บชัยเหนือบียาร์เรอัลได้ 2 นัดครับเสมอกัน 4 นัดครับและบียาร์เรอัล ไม่สามารถคว้าชัยเหนือแอตเลติโก้ มาดริดได้เลยใน 6 นัดหลังสุดนะครับ อัตราชนะของแอตเลติโก้ มาดริดที่พบกับบียาร์เรอัลอยู่ที่ 33.3% ครับชนะราคา 33.33% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 50% นะครับ มาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอย่าง แอตเลติโก้ มาดริดกันก่อนเลยครับ 6 นัดหลังสุดของแอตเลติโก้ มาดริดในทุกรายการนะครับก็ดูดีดูเยี่ยมเลยนะครับก็ กินราคา 100% ครับชนะราคา 100% เช่นเดียวครับ ชนะ 100% ครับ 6 นัดหลังสุดคือเก็บชัยได้รวดเลยครับอัตราเกมสูงอยู่ที่ 83.33% นะครับมีแค่นัดที่พบกับแมนยูครับ ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับที่เป็นสกอร์ต่ำนะครับ ส่วน 6 นัดหลังสุดของบียาร์เรอัลครับก็ ดูไม่แย่ครับชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้แค่ 1 นัดเท่านั้นครับ ชนะ 5 เสมอ 1 ครับไม่แพ้เลยนะครับขออภัยด้วยครับไม่แพ้เลยครับ อัตราชนะอยู่ที่ 83.3% ครับชนะราคา 83.33% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 83.33% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ แอตเลติโก้ มาดริดครับได้ 16 เสีย 1 ประตูเท่านั้นครับผลต่างประตู 15 ลูกครับส่วนบียาร์เรอัลครับได้ 15 เสีย 6 ผลต่างประตู 9 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้แอตเลติโก้ มาดริดกินราคา 4 นัดเสีย 1 นัดครับส่วน บียาร์เรอัลครับกินราคา 3 นัดเสีย 2 นัดครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับแอตเลติโก้ มาดริดสูง 1 นัดต่ำ 4 นัดครับส่วนบียาร์เรอัลครับ สูง 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ รายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ทั้งฝั่งแอตเลติโก้ มาดริดครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับ 2 ประสานแนวรุกก็จะเป็นฟริกครับกับโมราต้านะครับก็น่าจะยิงประตูกันอย่างเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับ 2 คู่หูของคู่หน้าตาข่ายสำหรับแอตเลติโก้ มาดริดครับส่วนบียาร์เรอัลครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ ก็น่าจะเปิดเกมแรกกับแอตเลติโก้ มาดริดอย่างเมามันอย่างแน่นอนครับ3ประสานแนวรุกของบียาร์เรอัลก็มีแจ็คสันครับ มีมาเรโน่ครับแล้วก็มีพิโน่นะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ไม่แพงจนเกินไปสำหรับแอตเลติโก้ มาดริดเจ้าถิ่นครับ ตรามี6นัดหลังสุดถือว่าทำได้ดีเลยครับเก็บชัยได้ทั้งหมดเลยครับและนัดนี้ก็น่าจะเก็บชัยเป็นนัดที่7ได้อย่างติดต่อกันนะครับ สำหรับคู่ที่5ของเฮง วันนี้นะครับ ในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างแอตเลติโก้ มาดริดพบกับบียาร์เรอัลครับ เฮงมองไปที่เจ้าถิ่นอย่างตรามีแอตเลติโก้ มาดริดครับเก็บชัยเหนือบียาร์เรอัลได้อย่างแน่นอนครับแถมสกอร์สูง วิเคราะห์บอลคู่ที่ 6 ของเฮงในค่ำคืนวันนี้นะครับในศึกลาลิก้าสเปนครับคิกออฟเวลาตี 3ตรงครับ คู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งบาร์ซ่าครับต่ออยู่ปปนะครับ ตอนนี้เรอัลโซเซดาดอยู่อันดับ 8 ของตารางนะครับเกมแรกก็เก็บชัยมาได้ครับได้ 1 ประตูยังไม่เสียสักประตูครับส่วนบาร์ซ่าครับ ก็ ฟอร์มนัดแรกก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 9 ของตารางครับ ก็ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเป็นตัวทีเด็ด VIP ระดับ 5 ดาวเลยนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน LINE @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 7 คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงในค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับ คู่ระหว่าง ริวครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับคิกออฟเวลา 01:45 น.ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงครับต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับริวอยู่อันดับ 4 ของตารางครับแข่งมาแล้ว 2 นัดครับเก็บชัยได้ 1 นัดเสมอ 1 นัดครับ ได้ 5 ประตูเสีย 2 ประตูครับตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับ แข่ง 2 นัดเท่ากันครับเกมเหย้าและเกมเยือนก็เก็บชัยได้ทั้งหมดครับได้ 10 ประตูเสียแค่ 2 ประตูเท่านั้นนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกเอิงฝรั่งเศสครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 6 นัดหลังสุดของคู่นี้ที่พบกันมานะครับก็เป็นทางฝั่งปารีสครับ เก็บชัยเหนือริวได้ 3 นัดครับและริวก็สามารถเอาชนะปารีสได้ 2 นัดครับคู่นี้เสมอกัน 1 นัดนะครับ อัตราชนะของริวที่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ที่ 33.3% ครับ ชนะราคา 66.67% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% นะครับ ขยับมาดูฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นริวกันก่อนเลย 6 นัดหลังสุดของริวครับชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับ นัดล่าสุดก็ทำได้เพียงแค่เสมอน้องกลับออกมานะครับโดยสกอร์1-1 ครับ อัตราชนะอยู่ที่ 50% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของพวกเขาดูสวยหรู เลยทีเดียวนะครับเก็บชัยได้ทั้ง 6 นัดไม่เสมอเลยและไม่แพ้ใครเลยครับ อัตราชนะที่ 100% ครับชนะราคา 83.33% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% ครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งถล่มมองโปลิเย่มาครับถึง5-2 เลยทีเดียวครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับริวได้8เสีย6ผลต่างประตู 2 ลูกครับส่วน ปารีสแซงต์แชร์แมงครับได้ถึง 23 ประตูครับเสียแค่ 4 ประตูเท่านั้นผลต่างประตู 19 ลูกครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาราคาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ ริวกินราคา 4 นัดครับเสียแค่ 1 นัดเท่านั้นส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับสูงกินราคา 3 นัดครับเสีย 2 นัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 3 ลูกครับ ริวสูง 1 นัดเจ้า 2 นัดต่ำ 2 นัดครับส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงครับ สูง 2 นัดต่ำ 1 นัดเจ้า 2 นัดครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับที่คาดว่าจะลงสนามนะครับ ทั้งฝั่งริวครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ หน้าเป้าจะเป็นบาโยครับส่วน 3 ประสานแดนกลางจะมีกาเบร่าครับ มีบัมบ้าครับและมีเดวิดนะครับ ส่วนฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับ หน้าเป้าคงคู่ลาตาข่ายก็ยังคงเป็น ชุดเดิมครับเป็นเนย์มาร์ครับเอ็มบัปเป้ครับ ส่วนกองกลางตัวรุกก็เป็นเรียโอเนลเมสซี่นะครับ ในส่วนของทรรศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับพวกเขา ดูดีกว่าในทุกๆด้านครับดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับราคาเปิดมาลูกควบลูกครึ่งแบบนี้ไม่แพงจนเกินไปสำหรับปารีสครับ1ลูกน่าจะมีครับรอลุ้นเม็ดที่2นะครับก็ถ้า ชนะแค่1ลูกก็เสียครึ่งครับชนะ2ลูกก็กินเต็มไปนะครับก็วัดใจไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเก็บชัยเหนือ สรุปทรรศนะของเฮงบอลเต็งวันนี้ครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 สิงหาคมนะครับ ลีกแรกครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่แรกคู่ระหว่างริวพบกับเชลซีครับก็คู่นี้เป็นตัว VIP ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเฮงครับก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ ในไลน์ @เฮง789ครับคู่นี้เป็นตัว VIP 4 ดาวนะครับ ส่วนคู่ถัดมาครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิ่ล ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เฮงวิเคราะห์ไปที่แมนซิตี้ครับ พวกเขาน่าจะคว้าชัยได้อย่างต่อเนื่องครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวมั่นใจรองลงมาจากทีเด็ด VIP 4 ดาวนะครับคู่นี้เลือกเป็นสเต็ป1ได้ครับ ถัดมาครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างโบคุ่มพบกับบาเยิร์น มิวนิคครับ ก็ที่เฮงเลือกคู่นี้มาก็เพราะว่าเฮงมองว่าบาเยิร์น มิวนิคครับเก็บชัยเหนือโบคุ่มได้อย่างสบายๆอย่างแน่นอนครับ3ประตูมีแน่อย่างต่ำครับวิเคราะห์ไปที่บาเยิร์น มิวนิคครับ ตัวนี้ถ้าเลือกเป็นสเต็ปก็เป็นสเต็ป2นะครับ ถัดมาครับในศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับเฮงเลือกคู่ระหว่างอตาลันต้าครับพบกับเอซีมิลานครับ คู่นี้เฮงเลือกไปที่เอซีมิลานครับเฮงมองว่าเอซีมิลาน นักเตะของพวกเขามีคลาสที่ดีกว่าอตาลันต้าครับ ก็น่าจะเก็บชัยเหนืออตาลันต้าไปได้ครับแย่สุดก็เสมอครับไม่ได้ไม่เสียครับ วิเคราะห์ไปที่ เอซี มิลานครับตัวนี้มั่นใจเป็นตัวที่3นะครับเลือกไปสเต็ป3ครับ ถัดมาครับในศึกลาลิก้าสเปนครับ เฮงเลือกคู่ระหว่างแอตเลติโก้ มาดริดตามีครับพบกับบียาร์เรอัลครับ ราคาเปิดมาไม่แพงครับและ6นัดหลังสุดของแอตมาดริดก็ทำได้ดีด้วยครับนัดนี้ก็น่าจะเป็นนัดที่7ครับที่เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องครับ วิเคราะห์ไปที่ตามีแอตเลติโก้ มาดริดครับตัวนี้เป็นสเต็ป4นะครับ ถัดมาครับ ก็ยังอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดพบกับบาร์เซโลนาครับ สำหรับตัวนี้ครับเป็นตัวทรรศนะ VIP 5 ดาวครับ ก็ไปติดตามกันต่อได้ในไลน์ @เฮง789นะครับและตัวที่7ตัวสุดท้ายครับ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างริวพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับเฮงวิเคราะห์ไปที่ ปารีสแซงต์แชร์แมงจ่าฝูงครับ น่าจะยิงขาดจากริวอย่างแน่นอนครับวิเคราะห์ไปที่ปารีสนะครับ ก็ในส่วนของทรรศนะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอยากได้ตัวไหนก็ไปติดตามกันต่อได้ในไลน์ @เฮง789นะครับขอให้ วันนี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกๆท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงเฮงรวย